บัดนี้เป็นวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดเป็นครั้งที่สามสิบเป็นครั้งที่สุดท้ายที่ข้าพเจ้า,านางสาวพระจาวนันพูพักดีขอถวายเสียงสวดสาธยยาพระสุภปริตเอมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอาเจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าตั้งมั่นมีสติและลึกได้ไมีสมาธิจุดจ่อในอาคารยาพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเทอญม บสทสวดจุมนมเทวดาสมันตาจักราเรสุอัตตาคันชันตุเทวตาสัตธรมมงุนิยาชาสัสุนันตุสักขโมขะทางสักขีการมีจัรูปเปขีริตาราเทจ,จันตาริขีวิมานีที่เประเทจะคามิตรุวนะคะหานิขีหาวัตถุ มหิเขตเตกุมมาจย,ยันตุชเทวาชาะทาระวิสามียะกษขาคันธทมพานาคติทันตาสันติเกยังมุนีวรวัจนังสาธาโวมีสุนันตุธรรมมาสาวนักโรเอพันธันตาธรรมมาสาวนักโรเอพันธันตาธรรมมาสาวนักโรกาโรอารยพันธันตาบทบูชาพระตานาเตอิมินาสก,การีนาพุทธังอภิปูชยมามะอิมินาสก,การีนาธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสการีนาสังฆังอภิปูชยมามะ บทกับพระตนะไตอรหังสัมมาสัมพุทธพราะว่าพุทธังควานตังอภิวาเทมีสวาคาโตวัตาธรรมโมสมังนามัสสะมีสุปฏิปันโนหัวตัสาวะสังโฆสังคังนามามิ บทสวดนมัสการสิทธิคาถาหนมตัสสะวัตตุระตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนมตัสสะวัตตุระตัวสัมมาสัมพุทธัสสะนมตัสสะวัตตุระตัวสัมมาสัมพุทธัสาบทสวดไตสรามณะมนาปาถาพุทธังสารนังคัจฉามิธรรมังสารนังคัจฉามิสังฆสารนังคัจฉามิทุติยามปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยามปิธรรมังสารนังคัจฉามิทุติยามปิสังฆสารนังคัจฉามิตติยามปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยามปิธรรมังสารนังคัจฉามิตติยามปิสังฆสารนังคัจฉามิบทสวดสัจจการิยาคาถานะที่มีสารน หุตุสัพพทานะที่มีสาระนังอันยังทำมูมิสาระนังวรังเอตินะสัจจวัชเชนะสุทิมีหุตุสัพพทานะที่มีสาระนังอันยังทำมูสังโฆมีสาระนังวรังเอตีนะสัจจวัชเชนะสุทิมีหุตุสัพพทา พุทธานุสติอิติปิโสขวารังสมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกกวิถูอนุตโรบุริสธรรมะสาระทิสตาเทวานุสานังพุทโธวาติธรรมานุสติสวะคตุพัตตาธรรมะสันติดิโกะการิโกเอหิปัสสิโกุอุปนัยญิกุปจัตตังเวทิตพโพวิญญูหิติสังฆานุสติสุปฏิปันโนหะโตสาวะกัสังโฆอุชุปฏิปันโนหะโตสาวะสังโคยะปติปันโนหะโตสาวะสังโฆยะติทั้งจัตตาริปุริสายุคราณิอัฐปุริสายุขราเอสาวะโตสาวะสังโค อาหุนยโยปาหุนยโยทักขินายโยอัญเชลีกรณีิอนุตตรังคุณังสุตังโลกัสสาติะตะนาตนะสุญ,ญานีธาภูตานิสมาคตานิกุม,มานานิวายานิวาอันตาริเคสสพ,พเววพวภูตาสุมะนาภวันตุอัโหปิสักะจรสุนันตุภาสิตังตัสสมมาหิภูตานิสามเมธาสะเพ,พเมตมังกะโลธรรมมนุสียาปชายัะที่วาจารตัวจะรันตีเยพลิงตัสสัมตัสสมาาสมาหิ ในรคกาอัมปมันตายกิจชีวิตตังออิทวาหุรังวาสาเคสุวาอย่างรัตนังบานีตังณนูสมมังอิทัตติตถาคเตนะอิทธรมปิพุเทระรัตนังวานีตังเอเตนะสเจนะสุวตติหุตุคายมิราคังอมาตตังปานีตังยะทันทะคายสักกะสักกยามุนีสมาหิตนะเตนะธรรมเมนะสัมมันติกิจจิอิทธมปีสังธรรมเมรัตนังปานีตังเอเตนะสเจนะสุวตติหุตุยม พุทธเศถูปริวันณีสุจิสมาธิมาณตาลิกันณมาหุงสมาธินาเตนะสัมโมนวิชติอิธรรมปีธรรมมิรัตนางปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัตติหตูเยบุคราอัฏฐสตังสัตตาถาสตาลิเอตานิยุครานิหติเตทักขีเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนามิมหาภราณิอิธรรมปีสังเครัตนางปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัตติหตุ เยสุปยุตามณะสาทันหินนิกามิโนโคตะมะสาสะนำหิตเตปฏิปตาอมันตังวิคันหาลัทธามุธนิพุติผู้ชะมานาอิธรรมปิสังเครตานังวันีตังเอเตนะสเจนะสุวัตติหูตุยถีทัคีโรปะทาวิงสิโตศิยาจัตุพระพิวาเตพิอสัมปะกัมปิโยตัดหูปะมังสับบุวิสังวาธามิโย อริยาสาัจจานิอเวีอเวจปัสสติอิธรรมปีสังคคระตังปานีตังเอเตนะสะเจนะสุวัตวติโหตุเยอริยาสาัจจานิวิภาวะยันติคัมภีรปันเนนะสุเทสิตานิกิจจาปิเตโหติผู้สัมปะมันตานะเตภวันอัตถะมะภัมาทิยันติอิธรรมปีสังคคระตังปานีตังเอเตนะสะเจนะสุสวตัตติโหตุสหาวาัสัพทัสสะณสัมปะทายะกั ตยัสูธรรมมาชหิตาพวันติสักะยะทิถิวิจิกิจชิตตันจะศสีลำพะตังวาปียทตันติกิจจิจะตุหาปาเยหิจะวิปมุตโตชะจาพิฐานานิอะพัมโพกตุอิธรรมปีสังคีรตนางปานีตังเอเตนะส,สัจเจนะสวัสติโหตุกิจปีโสกับมันกรโรติปาปังกายเยนะวาจายุทธะจตาสาวาอะพัมโพโสตาสัปติชาทาย,ยะอะพัม พาตาทิฏฐะปัทันสาวุตตาอิธรรมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวันำปัคุมเพยยถาภูสิตังตังเคคิมหานะมัสสปะทัามังสมิงคิมเหตาถูปะมังธรรมะวรังอัทิสยยิณิพานะคามิปะระมังหิตายะอิธรรมปีพุทธระตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุวโรวรัณยุวราชวระหารุอนุตตารโอธรรมะวรังอัติสยยิอิธรรมปีพุทธระตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตตุ โหตุขีนางปุระนางนาวังนัตถิสัมภวังวิทนัตตจิตตายาติเกภวสมิงเตหีนะพีชาอวิรุหิฉันทานิพันติทีรายัธายามปัตถีโปอิทัมปิสังเขรัตนังปณีตังเอเตินัสเจนะสุวัตติโหตุยานิถากุตานิสมาคาตานิคุมานานิวายานิวะอันตัลิขิตถาคตังเขวมนุสสปูชิตังพุทธานามาสามะสุวัตติโหตุยานิถากุตานิสมาคาตานิคุมานานิวายา ยานิวะอันตัลิขคตถาคตังเทว่มนุสสปูชิตังทำมังนามัสสามะสุวัตติหูตุยานิชาพุตานิสมาคตานิกุมมานานิวายะยานิวะอันตัลิขคตถาคตังเทว่มนุสสปูชิตังสังฆังนามัสสามะสุวัตติหูตุอนานานาติยะปะลิตสัพพะโรคะวิมุตโตสัพพะสันตาปวัชิตโตสัพพะเวรัมันติกันโตสัพนิพุตโตจตุวังภาวะสัพพิติโยว,วิวันชันตุสัพพะโรโควินาสตุมาเตภพวันต์ พระวัดวันตรายุสุขีทีฆายุโกูพระว่าอภิวาทนาศีลิส a นิจังอุทาปจันยะนูจัตตารุธรรมวัดรันติอายุวันุสุขังพรังอาทิตตปริยาสุเอวเมสุกังเอกังสมัยยังพะวาคยาย่างวิหารติคยาสีเสษสถีพิครูสหัสเสนาตันกะโคเพระว่าพิครูอมันเตสีสับพังพิคเวอาทิตตังกิจจะกิจจะพิคเวสับพังอาทิตตังจัคุสพิคเวอาทิตตังรูปาอาทิตตัง จ้าขูวิญญานังอาทิตังจกขูสัมภสูตรที่ตัวยำปิทัง,ทงจกขูสัมผัสปัจจัยาวัชะติเวทายิตังสุขังวะทุกขมันสุขังวะลำปิอาทิตังกีนัทิตังอาทิตังราคันคีนาทุศักข,ขีนาม oh ุหังคีนาอทิตังตีชาติยาภาราะสโสเกหิบริเวเทหิ มุมนัสีปยาสีเหตุทีตันติวาธรรมิโสตอติตังสัทธาธิตาโสตวิญญาณอทิตังโสตสัมผัสโสติตัวยมปิทังโสตสัมผัสปัจจยาวัชติเวทายิตังสุขังวะทุกขังสุขังวะตัมเปียทิตังกีนะทิตังอธิตังราคันทินาโทสักขินามูหขิีนาทิตังชาติยาชรามนาณสุขีปริเวเทหิทุกขมมุมนัสีปยาสีเหตุทีตันติวาธรรมิคานะอธิตังคันธาทิตาคานาวิญญาณอทิตังคันาสัมผัสโสติตัวยมปิทังคันาสัมผัสปัจจยาอุปัจชะติเว ราคันขีนาโทสักขีนาโมหะขีนา,า,นาทิตังชาติยาชราวนาราณาสุขีปริเวทีทุขีโมนะสีปยาสีเทตันติวาธามิชีวะหาทิตาชีวะหา วิญญาณอทิตังชีวสัมผัสโสทิตยตัวยมีทางชีวะสัมผัสปัจจยาชติเวทายตังสุขังวะทุกขังวะสุขังวะตัมเปียทิตังเกณนาทิตังคาทิตังราคันคีนาโทสักนาโมหคิี่าทิตังชาติยาชารามะรนสสกีบริเวทิทุขีหิมุนัสสีหิปุาสหิอาทิตตันติวธรรมิกายโยทิตโตโภธามพาทิตตากายวิญญาณอทิตังกายสัมผัสโสทิตโตัวยมีทังกายะสัมผัสปัจจยาวัชติเวทายตังสุขังวะทุกขังวะสุขังวะ ญาสิหิอธิตันติวาธรรมิมณนอธิตุยธรรมมาอธิตามโนสัมผัสวิญญาณังอธิตามโนสัมผัสวอธิตุยังปิทังมโนสัมผัสปัจจยาพัะชติวิทยยิตังสุขังวัตถุความสุขังวัตตัมปิอธิตังเกนฑอนิตังราธามกินาถุสักขินามุหังขินาเทตังชาติยาชรามนาสุขีบริเวเทหิทุขีโมนะสิหิปยาสิหิเทตันติวาธรรมิเอวังปัสสังพิขวสุตตะวะอริยสาวะโกจักผุดสมิปินิพินทติรูปีสุปิญญาณิพินททตติิิิิจุสสสััมผเปนนพ ยำปีทางจักสัมผัสปัจจัยยาวพระชาติเวทายตังสุขังวทุกมามสุขังวะตาสมิปีนิพนธติโสตสมิปีนิพนธติสัตทสุปีนิพนธติโสตวิญญาณในปีนิพินธติโสตสัมผัสเสปีนิพนธติยำปีทางโสตสัมผัสปัจจยยาวปชติเวทายตังสุขังวทุกขาขอมสุขังวทตาสมิปีนิพนธติขานาสมิปีนิพนธติขานเทสุปีนิพนธติขานาวิญญาณในปีนิพนธติขานาสัมผัสเสปีนิพนธติยำปีทางขานาสั นิปนิพินทัติชีวะหาสัมผัสเศปนิพินทัติยำปีทางชีวะหาสัมผัสปัจจยาวัชติวิทายิตังสุขังวะเทความสุขังวะตัสสมมิปนิพินทัติกายะสมมิปนิพินทัตติโพธมิพิสุปนิพินนัติกายะปิญญาณิปนิพินนัติกายะสัมผัสเสปนิพินทัติยำปีทางกายะสัมผัสปัจจยาวัชติวิทายิตังสุขังวะเทความสุขังวะ แต่สามิปินี้พินทติมันนสามีปินี้พินทติธำเมสุปินี้พินทติมโนวิญญาณในปีนีพินทติมนุษย์สัมผัสเซปินี้พินทติย่อมผิทังมโนสัมผัสปัจจยาวพระชาติวิถีต่างสุขภาวะทุความสุขภาวะแต่สามิปินี้พินทัดติทีพิทางวิราชิติวิราคามิมุสติวิมุตติสามีวิมุตตมีติญาณังหติคีนาปชาติวุสิตังคมมาจาริยังกตังกรณียังนาปรังอัถหันตายาติปชาติติติธรรมวุจจควาอัตต มานาเตพิคุภะกันตูภาสิตังอินินฑุอิมาสัมมิงจับปานะเวยาการะนาสมิงพันนะมาเนตัสสะพิคุสหัสสานุป,ปาทายาสสะเวหิจิตาตานิวิมุจจิโสติอนันตระคะนะสตังเอวมิสตังเอกังสมัยย่ว พะควาภารานาียังวมหารตีสิปะตะนีมีกาทาย,ยีตันตะโพภะพะควาปัจจาวาคีเยพิขวมันเตศิรูปังพิฆเวอนันตารูปังจา่าฮทังพิฆเวอัตตาภวะสานายิทังรูปังอาภาทายะสังวตัต เตยาราภัาจะรูปเอวามรูปังเอวเมรูปังมโหสิติจะสมจจโคพิขเวรูปังอนันตตาตสมารูปังอภาทายะสังวัตตินาจารภัติรูปังเอวามรูปังโมตุเอวามรูปังมโหสิติเวทนาอนันตาเวทนาจหิทางพิขเวอัตาอภวสันยิทางรูปังเวทนาอภาทายะสังวัตจีรเพธาจะเวทนา ยะเอวามีเวทนาหูตุเอวามีเวทนามาโอหูสิติสัมมาสโคพิภกวเวเวทนานันตตาแต่สมาเวทนาภาทายะสังวตตินะจจะรพติเวทนายะเอวามีเวทนาหูตุเอวามีเวทนามาโอหูสิติสัญญาอนันต์สัญญาจะหิทางพิกเวอัตตาภาวสนะยิ่ทางสัญญาภาทายะสังวตตินะัจรพติสัญญาเอวามีสังราหูตุเอวามีสังรามาโอหูสิติสัสมาสัพพิภพกวเวสัญญาอนันตตาต่สมาสัญญาภาทายะสังวตตินะจจะรพติสัญญาเอวามีสัญญาหูตุเอวามีสัญญามาโอหูสิติ สังขาราอนันตสังขาราจาหิทางพิกเวอัตตาภวสนาสุทังนัยิทางสังขาราพาทายะสังวัตเยุรเพทัจัสังคารสุเอวมมีสังขาราหูตุเอวมมีสังขารามาหูสุตติจะสมะสักคุภิกเวสังขาราอนันตตสมะสังขาราพาทายะสังวัตตีนะจาราปิสังขารสุปิเอวมมีสังขาราหูตุเอวมมีสังขารามาหสุติ วิญญาณังอนันตาวิญญาณังจ่หิทังพิขาวีอัตตาภวสนายิทังวิญญาณังอภาทายะสังวัตตาลาภิธาจาวิญญาณีเอวามีวิญญาณังหูตุเอวามีวิญญาณังมาหูสิติสัสมาจะโภูพิขาวีวิญญาณังอนันต์ต่สมาวิญญาณังอภาทายะสังวัตตินะจจะอภัตติวิญญาณังเอวามีวิญญาณังหูตุเอวามีวิญญาณังมาหูสิติตังกิมานะลภิขาวีรูปังนิจังวะนิจังวะตัง อนิจจังพันเตยมปานนิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมปานนิจจังทุกขังวิปริมาธรรมังกาลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะสามิเอโสมอัตตาติโนเหตังพันเตตังหิมะนัถภิคกวิเวทนานิจาวานิจาวะติอนิจจพันเตยมปานนิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยมปานนิจจังทุกขังวิปริมาธรรมังกาลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะสามิเอโสมะอัตตาติโนเหตังพันเตตังหิมะนาถพิคเวสัญญานิจาวอนิจาวา ยามปนานิจังทุกขังวิปริมาณธรรมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหัสามีเอโสเมอัตตินุเหตังพันติตังเวนะถาพิฆเวสังคารานิจาวานิจาวาติอนิจาพันติยามปนานิจังทุกขังวัตังสุขังวัตติยามปานยามปนานิจังทุกขังวิปริมาณธรรมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหัสามีเอโสเมอัตตินุเหตังพันติ ตังกิณมาณัฐะพีขวีวิญญาณังนิจังวานิจังวาตังนิจังพันติยับนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติพันติยับนานิจังทุกขังวิปริมาธรรมังกำลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมะอิโสหัสมีอโสเมอัตตินุหิตังพันติตังตัสมะหิตติหากพีขวอิกิจยังกิจจิรูปังอตินาคะตัจจุบันนังอชตะวาวาพิหิธาวาอราติกาวาสุขมาวาหินาวาปณีตังวายานทุเลสันติเกวาสัพพังรูปังเมตังมามโาอิ เอวัมมีตังยถาพูตังสัมาปัญญายาทัพธรรมพังยากาจิเวทนาติตานะคะจุบเวบันนาอัชตวาวาภิหิทาวาอุราดิกาวาสุขมาวะหินาวาปณิตาวะยันตุเลสันติเกวะสภาวิทนานีตังวมะนิโสนะสมิงนะมีโสอาตาติเอวัมมีตังยถาพูตังสัมาปัญญายาทัพธรรมพังยากาจิสัญญาติตานะคะจุบเวบันนาอัชตวาวาภิหิทาวาอุราดิกาวาสุขมาวะหินาวาปณิตาวะยันตุเลสันติเกวะสภาสัญญาณีตังวมะนิโสหาสมิงนะมีโสอัตาติ เอวามิตังยถาภูตังสมัปปัญญาญาท้าถามังเยเกจิตสังขาราติตานะฮะตุเบวันนาอัจฉริวาวะปิหิทาวะอุราิกาวะสุขุมาวะปานะปัตนีตาวะเยเยทุเลสันติกีวะสัพเพสังคารีเนตังมะมะเนสุหาสัมิงนะเมสุเอตเมสุอัตตาติเอวามิตังยถาภูตังสมัปปัญญายะาท้าถามพังยังกิดชีวิต วิญญาณังอติตานฮาจุบารันนาอชตะวาวาพะหิทธาวาอุไรกาวาสุขุมาวาหินาวาปณิตาวายันทุเลสันติกวาสัพพังวิญญาณังนิตังมามานิสุหัสสมีนามีสุอัตตาติเอวามิตังยะถาภูตังสัมะปัญญายาถาธัรมอีวังปะสังพิคเวสุตวาอริยะสาวกูรูปังสัมมิปินิพินทติวิญญาเวทนนยยะตินิพินทติสัญญายะปินิพินทติสังคาริสุปินิพินทติวิญญาณะสัมมิปินิพินทติ นิพพิทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตาสมิมิมุตตมีติยานังหูติขีนาชาติวุสิตังภมุมะจริยังกตังกาลนิยังนาปรังอัฏฐานตายาติปชญนาติธิธรรมวจจพวาอัตตมานาปจ,จาวาักคิยาพิขุอภควภานาันตูหาสิตังอภินันทุอิมัสมิจัปปานาเวยากาลลมิพันนามานีปจ,จาวาักคิยาพิขุนางอนุปาทายะอาศัยว่หิจิติตาวิมุตติสุติบทส่วนมหาสมัยสูตรเอวเอวเมสเอ เอวัมเมสุตังเอกังสมยญาณข้าวขวาสักเเกสุวิหารติกัปีรัตว์ทูสมิวหาวะในมหาตาพิคุสักเเนะสัตถิปัจจะเมไมเตหิพิคุสัตถิเหหีสัพเพหีเวอะระหตเตหิท่าสะหิจารกะธาตุหิเทวะตาเยพุยเนสนิปติตาโหติพ่อนตังทัสสะนัยยะพิคุสักขัจะอะทะโขจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวะนังเอตาทาโหติ อาญโขภาควาสักเกสุวิหารติกัปิรวัตุสมิวาหวาเนวหาต้าพิขุสักเคนะสัตถิปัจัมมัยเตหิพิขุสตเตหิสัพเพหิวะอาราหเตหิทาสหิจโรก atha ตูทวาตาเยผู้เยนสันนิปติตาหุติภันตังทัสศนายพิขุสักขจายเยนุนัมยามปิเยนะภาควาเตนุปะสังกามือยามะอุปสังกามิตวะภะคันตูสันติเกปัจเจกาคาถาภาเสยยะมาติอัทธโขตาเทวตาเสยยะถาปิมนามะระภะระวาปุริโสสัมมัชชิตตังวาภะหังวาสาเลยปัส สาริตังวาผะหังสัมมิตเชยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเท е เวสุอัตตาและหิตาพระวันตุป,ปุระตปัตุระหังสุอัทโขตาเทวตาพระครนตังอภิวาเทกะเทกะเท,เท,เท,เทตวะเอกมันตังอะถางสูเอกมันตังทิททตาโขเอกาเทวตาพระวันตูพาสันติเกอีมังคาถางอภาสีมหาสมัยโย ภาว่านัสมิงเทวกายะสมาคตาอคัติอัมหะอิมังธรรมะสมัยยังทิทักขีตาเยวะอปราชิตตาสังคติอัทขโหอราธิวตาพันตุสันเกอิมังคาถังอภาสิตตันตาพิขเวสัมมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกรรมังสุสารธิวะนิเนตานิคะเหตวะอินทิริยานิระคันติปฏิปัตตาติอัทขโหอราธิวตาพันตุสันติเกอิมังคาถังอภาสีเฉตราวะคีรังเฉตราวะปริคังอินทะคีรังโอหะจามะ ม,มัชาเตจารติสุทาวิมาราจาคุม,มัตาสุทันตุสูสุนาคติอัทัคุอราเทวตาพันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนาเตคมิสันติอป,ปายะภูมิปหายะมนุสังเทหังเทวกายัง ปะลปิป,ปุเรสันตีติตอคาโถภาภีขุอแมนเตศเยผู้เยนะพิขเวทศส,สูจโลกธาตูสูเทวตาสันิเวตาหูตุตาขาคาตังทัสนายะพิขูสังคัจ,จะเยปิเตพิขเวเหสุอติตมันทานังอราหาันตสัมาสัมพุทาเตสัมปิพะวันตานางังเอตปรมาเยวะเทวตาสันิเวตาเหสูเส,ส,สยยะทาปีไมหังเอตระหิเยปิเตพิพขเว ภาวิสันติอนาคตมันทานังอรหันตุสัมมาสัมพุทธเเตสัมปิพระวันตานังเอตัปรมายวเทวตาสันิเวตาพระวิสันติเสยยถทาปีไมหังเอตระตระหิอาจิกีสามีพิฆเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามีพิฆเวเทวกายานังนามานิเทศีสามีพิขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมณะสิกาโรถามภาสีสามีติเอวัมพันเตติโคเตพิขุพระวันตุปจจสุสุภาเอตัฐโวจะ สิโลกอมนุกสาสายธาภูมิมาตทันสิตายเยสิตาคิริคั i̇şte พาปาภ mm ิต hmm. ั <ST AND AR Per discourse> นตาสัพมาหิตาปูถูสีหวรีระสินารโอมะหังสาภิสัมพุโนโอทัตมะนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพินโยปจัตสติเยตวาวะนีกับิลาวัฑวีอัตตุมันตยิสัทสาสาวกเกศสันิลเตเทวกายาพิกันตาเตวิชาณธาพิขเวเตจาอัตตปะมะกรุสตตาพุทธศาสาสนาเตสปัตตุระหุงยานัอมนุสาน นัทสานังอเปเกศตังมัทธคุงสหัสังอัฐัตะลิงศตังเอกสหัสานังอมนุสานามัทธสุงอเปเกนตมัทธคุงทิส, reading, ส, escrito, ส, os, ส squishy, าสภะผู้นาอหุงตัจจ right ัพพังอภิยายวะวิคตวรรจักขุจักขุมาตโตมันตยิสทาสาวเกศสสเนลเตอภิสาสเนะเตเทวกายาภิกันตเตวิชานะถภิกโวเยวหัดจะ กิตตยิสามิขิราหิอนุบุพัสโซสัตตะสาหัสสาวกย่าขากุมากปิระวัทวาอิทิมันโตูชีมันตูนะมันตูยีสันสีโนมุทัมนาภิกกามุภิกนังสามิติวันังสาหัสชะสาหัสสาหิมวัตตาย่ขานะนะตัวนีอิทิมันโตูชีมันตูนะมันตูยีสันสีโนมุทัมนาภิกกามุภิกนังสามิติวันังสตาขิรา สหสายาขานั้นตวันนี้เหมันตัวชอวันตัวนั้นวันนวันตยสันสนมโธมาพิกับพี่กนังสวิตีนางอิเจเตโสสหัสายยาขานั้นัตะวันนี้เห่มันตัวชอวันตัวนั้นวันตัวยสันสีนมโธมาพ่กับพี่คนังสวิตีนางเ่สามินจะปัจจสตายาขานั้นตะวันนี้เหมันตัวชอวันตัวนั้นวันตัวยสันสีนมโธมาพ่กับพี่กนังสวิตีนาง กุมพิโรราชค่ะฮิโกเวปุระสะนิเวสานังพิญโยนางสตาสหัสังยักานางปายูปาสติกุมพิโรราชค่ะิโกุโสปาคัสมิติวานางปุริมันจัดที่สังราชาทัตตาราถุภาสาสติคันธทมพานางอธิวติมหาราชายะสันสีสูปุตตปิตาสามพโมอินธรมนามามหะพุทอินทิมันตูชื่อมนโตวันวันณตูยสันสีโนมนุธรมานาอภิกรรมุภีคุนางสามิติว่านำทักขีนันจัดที่สังราชาวิรู วิรุโหตปัสสะสติคุมทานพานางิปฏิมหาราชายะสันสิสุกุตปิต,ตสาสา,าพพะอิทนานามาภะราอิทิมันตชื่อนันตูวันนวันตูนตยะสันชินโมพรม,มานาพิกำพิคุณนังสัมมิติวนัง ปัจปัชิมันจะที่สังราชาวิรูปะโคภาษาสตินาคานางอธิปติมหาราชยสันสีสุปุตปิตาสัพหออิทนามามาพระ์ที่มันตชูนันตัวนามันตัยะสันสีนมุทามนาภิกขมุพีวนางสมิติวันอุตตรจัติสังราชกุเดอภาษาสติยักขานางอธิปติมหาราชยสันสีสุปุตปิตตสัพห้ออิทนาณามาพระไรยที่มันตัวชูนันตัวนา้มันตัวยสันสีนมุทามนาภิกขมุพี่ขนางสมิติวันนางคุเรมัสอุเรมัสที่สังฆตารัถวทักขีเนนวิรูหะโคุ ตามมหาราชาสมันตาจัตุโรที่สาทันธารมนาทังสุวานีกปิลวัทเวสเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจานิกาสถามายาทุเวนในทุวินูจาวิรุตุสหะจันทนูกามเสโทจัตินูนาทุนิทันทุจัปปานาโทโอปมัญยจัทเทวสูตูจัตมาตาริจิตาสโนจัคันธรรมโนรารยราชาชนสโพอาคูปจัตสิโคเจวติมพารูสุริยวัชสาอิเตจัเยจาราชนคัมธรรม คันธรรมพาสหราชุพิโมธรมนาพิกมมุพิคุนังสมิติวนังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาราสหัตตัญชกากรรมพระสัตตราอาคูปายาสหัตยาติพิปยามุนาทัตระถาจะอาคูนาคายสันสีโนอิราวนุมหานาโคโสปาคสมิติวนังเยนะคราเชสหาสหารันติที่พาวที่ชาปคีวิสุธาจะภูเวหายยสาเตวะนะมันนปปตตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตานาคราชา นมาสิสุปนตเขมามากสิพุโทโธสันหาหิววาจาหิวอุปปะวะหายันตานาครับสุปันาสาระนะมากังสุพุทธังชิตาวาชิระหัดเทนะสุสมุทังอสุราสิตาภาตะโรวาวาสาวาสเตเตัเสติอิมันตุยะสันสีนกรกนาการชมาพิสมาอสุราทานาเวขาสาวิปจ,จิตติสุจิตติจามหาราโธนมุจิสหัตตันสัตตันจัปภริปุต,ตานังสัพเพเวโรจะนามากาสันในหิตวะพระิษเสนางราหูพัทธ มุปาค้มุงสัมมาอยู่ที่ธานิพันธันตีพิขุนังสัมมิติวนังอาปูจัตเทวาปัทวีจัตเตโชวายโยจัคขาวรุณาวรุณาเทวาสมุจจยะสัสสาสหะเมตากรุณากายุกาอาคูเทวายะสสิโนทัศเศรษฐะทัศธากายาสภเพนะตตะวณิยุอิพันตัวชีวันตัวนะตุยะสันสิโนธรรมานาภิกามุพิคุนังสัมมิติวนัง